จุลินทรีย์จิตอาสา ช่วยลดขยะเศษอาหาร ลดโลกร้อน ทิ้งเป็นประโยชน์ ปุ๋ยให้พืชผักงอกงาม สมบูรณ์สิ่งแวดล้อม ลุงอ๊อดได้คิดค้นจุลินทรีย์ตั้งแต่ชื่อ จุลินทรีย์จิตอาสา ช่วยโลกสดใส เศษอาหารเหลือใช้เปลี่ยนเป็นปุ๋ยได้ เพื่อสร้างโลกที่ดีให้แก่ลูกหลาน จุลินทรีย์จิตอาสา พื้นที่สะอาด ช่วยกันลดขยะ รู้สึกเห็นใครทิ้งอาหารยา ไม่ทันใช้ได้ ทุกอย่างเป็นปุ๋ย ปุ๋ยพันธุ์ชอบใจ หยุดทิ้งของเหลือ อย่าปล่อยให้เสียใจ เทคโนโลยี ฝีมือมงบา คือทบกก เหมือนเรือของเรา จุลินทรีย์จิตอาสาช่วยได้ทันที หยุดทิ้งของเหลือ อย่าปล่อยให้เสีย ช่วยกันดูแล ฝีมือมงบา คือดับกับกอ ล้านเมืองของเรา จุลินทรีย์จิตอาสาช่วยอย่างทันที รู้สึกทหาร นานตันคงสะ โลกเขียวสะอาด มาพอข้านใหม่ จุลินทรีย์จิตอาสา คือนำพาของเรา ช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง จุลินทรีย์จิตอาสา พื้นที่สะอาด ช่วยกันลดขยะ รู้สึกผ่อนคลาย ทิ้งอาหารได้ ไม่คันใช้ได้ ทุกอย่างเป็นปุ๋ย พืชผักชอบใจ ลดโลกร้อนด้วย จุลินทรีย์จิตอาสา สู่ความยั่งยืน
เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นดินภายใน 13 วัน วันนี้เราได้ท่านผู้จัดการต่อมานะครับ วันนี้เรามาดูถัง ที่เราฟั่มถังเนี้ยเพิ่งฟั่มเมื่อวานนี้เอง
โอ้ครับ
เขาบอกหลักสูตรฟั่มต้อง3 วัน ลงมาฟั่มวันเดียวเอาให้มันรู้ไป ฟั่มวันเดียวเมื่อวานนี้
โอ้
คุณต่อมาดูใกล้ๆเหม็นไหมก่อนอันดับแรก จุลินทรีย์ของเราเนี่ยท่านไม่ต้องไป
อืมไม่มีกลิ่น
ท่าน ไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่ามันอะไรยังไงเอาว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่าแค่นั้นเองท่านก็แพ้ผมแล้วเอ้ยพวกยังไม่ได้น่าเกลียด มันก็ดีแล้ว
ครับ
อ่ะ
ไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่น
เอาถังนี้ไปตรงจุดที่เราจะไปทำการสาธิตนะฮะหยิบปาก
ครับ ครับ
เด่นหยิบไปนะโอเคแล้วมาดูข้างในดูข้างในดูในถังก่อนมีอะไร
ได้ครับได้
อันดับแรกให้ประชาชนได้เห็นด้วยเห็นไหมถังแตก
อืม
ทีนี้ไอ้ที่เราเนี่ยไปฟ้ามโคนต้นไม้เนี่ยมันทำให้เกิดนี่ ท่านรู้ไหมนี่คือต้นอะไรออกลูกเต็มเลย อ่ะท่านทายนี่ต้นอะไร เนี่ยลูกกำลังเขียวเต็มเป็นพวงนี่คือต้นชำมะเลียงครับต้นไม้ในตำนานอ่ะคุณต่อไป
ครับ
เอาตรงไหนเอาตรงนี้ดีกว่าง่ายดิอ่ะตั้งเลย นี่เดี๋ยวก่อนยกก่อน ยกก่อนยกออกก่อน ก่อนที่จะตั้งทำไม เอาใบไม้รองก้นเพราะเราจะเปลี่ยนใบไม้ก้นถังนี่ให้เป็นดินด้วยอีก ได้ประโยชน์เอาวางไป
อืม ครับ
อันดับต่อมาคือโทนมานี่ก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับในสังคมเขามีปัญหาเรื่องใบไม้ล้นเมือง ค่า PM 2.5 ห้ามเผากันแต่ทีเนี้ยใบไม้หายากไม่พอแล้วเพราะเรามีวิธีการจัดการใบไม้อันดับแรกนะครับที่เรา จะมาเปลี่ยนเศษอาหาร2ถังเนี่ยให้เป็นดินภายใน13วัน 1ถังแตก <laughs> น้ำจะได้ไหลลงไป2ก้นถังด้วยรองด้วยใบไม้ก็เป็นการจัดการใบไม้อีกต่อหนึ่ง3ตั้งถังให้มันดีๆหน่อยให้มัน ดูธรรมะทแมงอันดับแรกเอาใบไม้ใส่ครึ่งหนึ่งของนี่
ครึ่ง
ใบไม้มีเท่าไหร่ก็กำจัดหมดไงเพราะนั้นสูตรนี้บางคนถามว่าใบไม้มากขนาดไหนขึ้นอยู่กับที่เรามี ครึ่งหนึ่งรองก้น เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เศษอาหารที่มันแตกลงไปข้างนอก แล้วเพื่ออะไรต้องเจาะลงที่ก้นเพื่อให้น้ำไหลซึมเพื่อให้มันแห้งและเป็นดินได้เร็วแต่ถ้าไม่มีพื้นดินมีหลายสูตรที่ได้ทำไปแล้วใน YouTube
ครับ
นะครับ เชิญไปบรรยายแบ่งเป็นภาคก็ได้นะภาคเหนือภาคกลางภาคสามภาคใต้ก็ได้อันดับต่อไปเทเดี๋ยวอันดับต่อไปตักจุลินทรีย์ก่อน ก็เอาที่ตักมาเอาอันนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เอาตักมาตรงนี้แหละหลังจากใบไม้ร่วงท่านถือไว้ เอาจุลินทรีย์วนรองก้นไปก่อนขั้นแรก ลองบนเลยเพิ่งเวลาเรามี5 นาที ปึ๊บ อันดับต่อไปเทเศษอาหารลงไปเลยครับ
ครับ
คุณต่อเทไหวไหม อยากให้รู้เลยว่าเศษอาหารเนี่ยอย่างงี้
ได้อยู่ครับ เทหมดเลยนะฮะ
หมดเลย เรามาดูกัน คุณต่อพูดสิ
โอ้โห
พู ดสิว่ามันมีอะไรในนั้นเนี่ย
ก็จะมี เศษอาหารจริงๆเลยนะฮะเศษผักเศษ ทุกอย่างที่เราทำครัว
ครับ
นะฮะ มีเปลือกไข่ก็มีนะฮะ ผักผลไม้มะเขือเทศตะไคร้อะไรนี่โอ้เต็มไปหมดเลยฮะชิ้นใหญ่ๆด้วยชิ้นใหญ่ๆด้วยแล้วก็มีกลิ่นที่มันหมัก
ครับ
ส่วนหนึ่งนะที่
ไม่เหม็นแต่ว่ามันกลายเป็นหอมเปรี้ยวๆนิดหน่อย
แต่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยว เรามีจุลินทรีย์เยอะนี่ใบไม้หล่นตักจุลินทรีย์ ที่ผมบอกไงหนอนภายในจะไม่เกิดขึ้นถ้าเขาโดนจุลินทรีย์อย่างทั่วถึง นี่ไง
อืม
ปิดท้ายด้วยอีกถังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูตามไปนะครับ พลึบ คุณต่อวิเคราะห์มีอะไรบ้าง มีช้อนไอ้โทนหยิบช้อนออกเร็ว <laughs> มีช้อนเอาช้อนออก
<laughs> คันใหญ่เลย
นี่คือผัก
ครับ
มันเหม็นเน่าไหมถามจริง
อันนี้ก็มีกลิ่นเหมือนหมักๆอยู่นะฮะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมทีนี้ตามต่อด้วยจุลินทรีย์
กลิ่นหมัก
ตามต่อด้วยจุลินทรีย์ เนี่ยขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า5 นาทีเป่าด้วยจุลินทรีย์เป็นอันจบ
อ๋อ
เอาจุลินทรีย์เนี่ยโปะเลยฮะโปะทับไป
อันไหนฮะอันนี้นะฮะ
เนี่ยเอาใบไม้โทษทีเอาใบไม้ปิดทับเทเลยก็ได้นะนี่แหละครับ ใบไม้ที่เรากวาดมาตามท้องถนน ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า5ใช้เวลาประมาณ5 นาทีเสร็จ นะครับเดี๋ยวน้องออสราดจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์เรามีเยอะไปหมดเลยนี่ฮะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีนกท่านมีนกตัวนี้เขามาเล่นกับผมทุกวันเลยเนี่ยแปลกมากอัศจรรย์เขาจะมาเล่นกับผมนานเป็นปีแล้วแหละเหมือนเขาเป็นญาติเราอะไรสักอย่าง
อืม ครับ
ราดจุลินทรีย์ ขั้นตอนนี้ เป็นอันว่าจบ ใช้เวลาประมาณ5 นาที ถึงใช้คำว่า5แล้ว1 0คืออะไรอีก10 วันเราฟั่มถังลง
อืม
แล้ว 3คืออะไร อีก3 วันเราเปิดถังเอาถังไปใช้จึงกลายเป็นฐาน
อืม
5103 5 นาทีในการทำ10 วันฟั่มถังอีก3 วันเปิดเอาถังไปใช้ ก็เลยกลายเป็นสูตร
อ่า
5 10 3นะครับ
โอ้
ถามหน่อยคุณต่อมีอะไรถามไหม
ครับ
หรือซึ้งไปหมดแล้ว
แหมมันไม่น่าเชื่อคืออึ้งว่ามัน จากที่หมักไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะฮะผมมองดูเอ้ย
ฮะ ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับจากเศษอาหารเนี่ย
ทำไมมันถึงไม่มีกลิ่นทำไมมันถึงไม่มีกลิ่นท่านต้องตอบตรงนี้เดี๋ยวเราไปบรรยาย
ครับ ครับ
เพราะว่ามันโดนอะไรก่อนตั้งแต่มา
อ่ามีจุลินทรีย์หรือเปล่าฮะที่เราสาดไว้ครั้งแรก
ไปโดนดักไว้ตั้งแต่ในครัว
ใช่ครับนั่น step หนึ่งละฮะ
ครับต้องยอมมาแล้วว่าจุลินทรีย์ในโลกเนี่ยถ้า
ครับ
100% เนี่ยจุลินทรีย์ฝ่ายดีมี10ฝ่ายเสียมี10ถ้าฝ่ายดียึดพื้นที่ก่อน
ครับ
อีก80จะเข้าร่วมด้วย
ครับ
เหตุผลนี้เองในครัวเมื่อกี้ใน YouTube เนี่ย
อ่า
ในครัวเนี่ยเราถึงต้องมีจุลินทรีย์ไปดักไว้ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ตอนต้นทางใช่ครับใช่ครับ
ทั้งหมดนี้เลยกลายเป็น 100% ของจุลินทรีย์ไง แล้วโชคดีอาหารของคนไทยมีอะไรที่เมื่อกี้เราบอก
อ๋อ ครับ ข้าวครับ
มีข้าวผสมอยู่ด้วยในเศษอาหารที่ทิ้ง
มีข้าว ครับ
เลยกลายเป็นอาหารของเขาอีก
อืม
จากนี้ไป10 วันก็ฟั่มถังและเป็นดินอย่างนี้แหละ โอเคนะครับคุณต่อขอบคุณมากครับวันนี้นำจุลินทรีย์ไปเลยชอบอันไหนก็
โอเคเยี่ยมมากครับ ได้ครับขอบคุณมากครับได้ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมลืมสอนสูตรสุดท้ายก็คือเอาน้ำจุลินทรีย์เนี่ยนะไปล้างถังขยะเพื่อเอาถังนี้ไปใช้ต่อ แล้วถามว่าเอาน้ำจุลินทรีย์นี้ไปไหนเทไปในนี้
โอเค
เห็นไหมฮะเอาเทในนี้แทนที่เราจะไปใช้น้ำประปาล้างเทลงท่อระบายน้ำเห็นไหมฮะความละเอียดที่เราคิดเนี่ยมันไปตอบโจทย์ของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นเห็นไหมครับล้างถังสะอาดหมดกลิ่นอันนี้อีก
อ๋อ
อันนี้ครับ พอเร็วต้องใช้เวลาหน่อยฮะเทอันนี้ก่อนนะครับ ละครับเห็นไหมครับ ทำไมถังขยะโดนจุลินทรีย์แป๊บเดียวถึงสะอาดได้เร็ว นี่นะฮะจึงเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไปฉีดล้างตลาดได้ ด้วยเหตุนี้เอาพอนะครับเทเลยครับ มาดูแท่ง เป็นยังไงผมพูดผิดที่ไหนอ่ะ
อืม
คุณต่อเป็นพยานนะ
ครับผมครับผม
ถังขยะเลอะๆเหม็นๆเนี่ยใช้จุลินทรีย์นี้ล้าง แล้วปกติคนทั่วไปต้องใช้น้ำล้างแล้วเทลงท่อระบายน้ำ
ใช่
น้ำในคลองเราถึงเน่าเพราะนั้นจุลินทรีย์ตัวนี้มันตอบโจทย์ครบรอบจักรวาลของโลกนี้เลย
ใช่ครับ
มันทำให้โลกนี้ภาวะโลกร้อนหายไปเลยและนโยบายของปลัดกระทรวงมหาดไทยสำเร็จแน่นอน
ครับ เชื่ออย่างนั้นครับสำเร็จแน่
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ